สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการ
สวัสดีครับ
เอ็กซเรย์ Suandok ครับผมครับวันนี้ผมอยู่กับท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจโรจนาภิวัฒน์และวันนี้เรามีแขกคนสำคัญเดี๋ยวท่านคณบดีจะพูดคุยด้วยในประเด็นเรื่องราวของงานอาคารสถานที่ครับท่านคณบดีครับ
เอ็กซเร ย์ค้นดอก ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะมาเอ็กซเรย์ Suandok เราอีกครั้งหนึ่งที่ฝ่ายอาคารสถานที่
ครับ ครับ
วันนี้เราก็อยู่กับทางหัวหน้าฝ่ายอาคารสถานที่นะครับคุณอิทธิพลนะครับ
ครับผม
ครับ งานอาคารสถานที่ที่ เราภูมิใจครับล่าสุดที่อยากจะนำเสนอให้ฟังก็คือ งานปรับปรุงเซฟสุจินโนนะครับชั้น 5 อาคารสุจินโนนะครับซึ่ง โครงการนี้เพิ่งจะแล้วเสร็จไปครับท่านโครงการที่ 2 ที่เราน่าจะนำเสนอได้ก็คือโครงการปรับปรุงโถงอาคารเฉลิมชั้น 1นะครับซึ่งเสร็จไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็คือเปลี่ยนกายภาพเปลี่ยนมุมมองโถงอาคารเฉลิมอีกโครงการหนึ่งที่น่าภาคภูมิใจอีกอันหนึ่งก็คือ อาคารผู้ป่วยสุจิตโตนะครับสำหรับผู้ป่วยทรงอาพาธนะครับ ที่อยากนำเสนอก็คือห้อง ICU นะครับที่เราปรับปรุงใหม่
ถ้าเห็นว่านี้ก็เป็นหนึ่งโครงการที่ได้รับการแบบร่วมมือแล้วก็ความสนับสนุนจากองค์กรภายนอกนะทั้งฆราวาสทั้งพระภิกษุสงฆ์เนี่ยในการร่วมทำปรับปรุงอาคารสุจิตโตให้เป็นโรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่
โครงการสุดท้ายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับท่านก็คือปรับปรุงลานพระราชานุสาวรีย์นะครับ
จากเดิมที่เป็นต้นไม้ในปัจจุบันนี้นะฮะเป็นต้นไม้มีบังมีรั้วอยู่
มีบัง ครับ
อันนี้รั้วยังคงไว้หรือเปล่า
รั้วจะทำใหม่ซึ่งจะมีระดับที่ต่ำลง
ทุกโครงการที่ทำไปนี้ เป็นบริบทของโดยรวมของคณะแพทย์ผมว่ามุมมองทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับโดยเฉพาะผมว่าเราได้ทีมบริหารที่ดีมากกว่านะครับก็เลยทำให้คณะแพทย์ดูดีขึ้นแล้วก็สวยงามขึ้นนะครับท่านครับ
เดี๋ยววันนี้คงต้องขออนุญาตคุณอิทธิพลชาติตระกูลหัวหน้างานอาคารได้พาท่านคณบดีและ ผมเนี่ยได้เข้าไปเยี่ยมชมงานอาคารสถานที่
ครับครับด้วยความยินดีครับยินดี
ครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญครับ
อย่างยิ่งครับท่านครับยินดีอย่างยิ่งครับครับเชิญครับเชิญครับ
เราไปด้วยกันไปครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะฮะจะได้มาที่สำนักงานของฝ่ายอาคารสถานที่คุณเจผมไม่แน่ใจคุณเจเคยมาหรือเปล่าเราไปดูด้วยกันดีกว่า
ได้เลยครับวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะฮะที่คุณอิทธิพลจะได้พา
ได้ครับนะฮะ
ยินดีครับอาจารย์ครับ
เข้าชมเชิญคุณอิทธิพลเลยครับ
ครับ
ครับงานอาคารสถานที่นะครับท่านครับ ซ้ายมือที่เป็น
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ
หน่วยธุรการงานอาคารสถานที่นะครับท่าน
ครับ
ครับ ครับส่วนด้านขวามือของเราเมื่อกี้นะครับเป็นสายงานออกแบบนะครับ
อ๋อครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับ
ว่าที่ร้อยตรีเดชาครับเป็นหัวหน้าสายนะครับครับ
ครับ
มีเจ้าที่มาใหม่หนึ่งท่านครับท่านครับ นายภูลลาภครับมาช่วยงานครับ
อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับผมก็เป็นเกียรติอย่าง
ก็มีบุคลากรกี่ท่านนะ
139 ท่านครับรวมทั้ง3หน่วยข้างล่างนะครับท่าน ก็ มีหน่วยบริหารอาคารสถานที่หน่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมและก็หน่วยรปภครับท่าน
สักครู่เราก็คงจะได้ไปเยี่ยมชมหน่วยรักษาความปลอดภัยแล้วก็หน่วยพัฒนา
สิ่งแวดล้อม
นั้นเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะให้คุณอิทธิพลพาไปนะครับครับขอบคุณครับนะเราไปด้วยกันครับ
ขอท่าน เลยครับเชิญ ครับผม ครับ เชิญเลยครับผม
XraySuandok งานอาคารสถานที่ครับ
วันนี้เรามากันที่หน่วยอะไรนะครับ
ใช่ครับหน่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะครับครับผมอยู่ด้านขวามือของท่านนะครับตรงข้ามกับอาคารสถานที่นะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ท่านคณบดีให้โอกาสมาเยี่ยมเยือนนะครับครับผมครับ
สวัสดีครับ โอ้วันนี้คุณเออิทธิพลเราเจอใคร
อันนี้ท่านหัวหน้าบุญเลิศนะครับท่านหัวหน้าบุญเลิศอดีตหัวหน้างานอาคารสถานที่ครับ
บุญเลิศครับ คุณโกฮะเดี๋ยวเชิญนี้ฮะ
หัวหน้า นี่หัวหน้าโกศลครับหัวหน้าหน่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมครับท่านครับครับ
ครับครับพี่บุญเลิศมาครับพี่บุญเลิศนะครับนะพี่บุญเลิศนะครับโอเคเมื่อกี้ผมไปเยี่ยมที่สำนักงานใหญ่แล้วกันนะฮะของ
ครับ ครับ
ครับ
ฝ่ายอาคารสถานที่วันนี้ก็มาหน่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อม
พัฒนาสิ่งแวดล้อม
ครับผมครับท่านครับ
ก็ อยากในพี่บุญเลิศอยู่พอดีฮะในฐานะที่ดูแลมาด้วยกับคุณโกนะฮะ
ฮะ
ครับ
มีแนวคิดหรือว่ายังไงฮะในหน่วยงานนี้ผมเรียนเลยนะคุณเจกับทุกคนโอ้โหโรงพยาบาลสวนดอกเราสวยขึ้นเยอะตอนแรกนะฮะพี่บุญ
ครับ
อ่า
เลิศคุณโกนะฮะว่า เราสวยเฉพาะไอ้ช่วงรับปริญญาตอนนี้เราสวยตลอดปีฮะพี่บุญเลิศ มีแนวคิดอะไรยังไงในการพัฒนาสวนดอกเราฮะครับ
ครับ อ๋อ หน่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมสมัยก่อนนะอาจารย์มันมีอยู่มีเยอะเยอะกว่านี้นะครับอาจารย์แต่ว่ามีการกระจายหน่วยงาน
อ่า
กระจายแยกจาก หน่วยอาคารสถานที่เนาะแยกไปเป็นหน่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะอาจารย์ครับก็แบ่งส่วนที่เป็นหน้างานของสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะมีงานสวนสนามงานไม้ดอกไม้ประดับอาจารย์ครับแล้วก็งานจัดสถานที่
ครับ
ตัดหญ้า
ประเภทนี้ครับอาจารย์
ครับ
นะครับประมาณนี้ครับ
แล้วก็ให้โกศลนะเข้ามาดูแลนะครับเข้ามาดูแลแล้วก็หาคนเก่งๆเข้ามาช่วยนะครับด้านนี้ครับแต่โกศลให้รายละเอียด
ครับ ครับ
ครับ การ ที่เราปลูกไม้ดอกไม้ประดับในคณะอาจารย์ครับเพราะว่าเราก็มี การวางแผนตลอดทั้งปีครับทุกๆปีที่เราวางแผนไว้นะครับเช่นงานรับปริญญาก็มีการ เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วก็เบิกที่เราไม่มีเนาะเท่าที่เราจะเบิกได้นะครับแล้วก็มาเพาะเองมาปลูกเองแล้วก็มา
ครับ
อืม
ทำแปลงเองปลูกอย่างที่เห็นตลอดทั้ง
อืม
ครับฮะฮะ
ปี นะครับดังต้นไม้ใหญ่ก็มีการตัดแต่งนะครับเมื่อมัน มีการไอกิ่งพุ่มมันใหญ่เกินควรแล้วก็ตัดแต่งกิ่ง
มีความเสี่ยงคล้ายๆมี
อ่า
ครับ
เพื่อความ
ความเสี่ยง
อืม
สวยงามและ
นะ
ครับปลอดภัย
ปลอดภัยนะฮะ
ครับใช่
ครับ
นะครับ
ครับใช่
ครับก็บอกทุกท่านว่ามีโอกาสไป ไปดูทางคุณโกศลกับทีมงานของทั้งพี่บุญเลิศทั้งคุณอิทธิพลนะฮะเวลาลงหน้างานนะมีโอกาสไปดูกับหลายๆคนที่ทำงานนะฮะไปให้กำลังใจไปอะไรต่างๆก็เป็นพลังด้วยกันนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็ปีนี้ก็ดีใจฮะช่วงมกราเราก็ได้รางวัลตามที่เราตั้งใจวันรับปริญญานะฮะ
ใช่ครับใช่ครับท่านครับใช่ครับ
เอ็กซเรย์ Suandok
เอ็กซเร ย์สวนดอก หน่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อม
หน่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อม
งานอาคารสถานที่ครับ
งานอาคารสถานที่ครับ
ครับท่านครับมีอีกหน่วยครับที่พูดถึงก็คือหน่วยบริหารอาคารสถานที่นะครับเพราะว่าหน่วยนี้อยู่มานานเหมือนที่บุรุษว่าครับ
ครับ แล้วตอนนี้ดูแลเกี่ยวกับ
เนี่ยครับ กับด้านหอพักครับ
ทำ ก็รู้ว่างานมันค่อนข้างจะซับซ้อนนะเราเห็นว่าไปดูแลที่หอพักนะนึกว่าง่ายๆที่จริงไม่ง่ายนะดูแลคนแต่ละจุดเนี่ยจำนวนมาก
ครับท่าน ครับท่านครับ ครับท่านครับ
ก็ต้องบอกว่าหน่วยงานนี้ก็เป็นหน่วยงานสำคัญของฝ่ายอาคารสถานที่
ครับ
ทางหน่วยก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ทางท่านคณบดีได้เข้ามา บริหารในรอบนี้นะคะก็ทางหน่วยก็พัฒนาไปหลายๆด้านทางในด้านของ เทคโนโลยีนะคะระบบต่างๆของเราที่พัฒนาจากเดิมเนี่ยเราอาจจะใช้กระดาษเยอะ สมัยเมื่อก่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
ดิจิตอล
ใช่ค่ะเป็นระบบทุกอย่างจะเข้ามาพัฒนาเป็นระบบหมดเลย
เดี๋ยว ครับผมก็เลยเป็น หน่วยงานที่มีความภาคภูมิใจนะเรามีการปรับตัวในยุคที่ มีการใช้ทุกคอมพิวเตอร์ IT เข้ามาแล้วก็ผมยังเรียนเลยว่าการที่น้องเข้าไปเป็นส่วนเป็นตัวแทนของ CQT Ambassador เนี่ยจะเป็นตัวแทนที่จะลงมาที่หน่วยงานที่ชัดเจนนะครับ
เอ็กซเรย์ Suandok หน่วยบริหารอาคารสถานที่งานอาคารสถานที่ครับ
หน่วยสุดท้ายนะฮะของงานอาคารสถานที่ก็คือหน่วยรักษาความปลอดภัย
ครับ ใช่ครับ หน่วยรักษาความปลอดภัยครับหน่วยสุดท้ายแล้วครับที่ดูแลความปลอดภัยให้กับพวกเรานะครับท่าน
ครับ
ที่เรารู้สึกสำคัญมากเลยนะความปลอดภัยของคณะนะที่เรารู้สึกอุ่นใจในทุกวันนี้นะครับก็เราไปเยี่ยมกันนะครับ
ครับ ใช่ครับท่านครับ ใช่ครับท่านครับ ครับ ครับครับ ได้ครับครับเรียนเชิญครับท่านครับ
ขอเรียนเชิญครับ
เอาวันนี้ท่านคณบดีให้เกียรติมาเยี่ยม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ
มากับทีมงานเนาะ
ครับ
วันนี้ก็มาเยี่ยม หน่วยรักษาความปลอดภัยนะครับ
หลักๆเลยนะครับของเราก็จะมีดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับทั้งชีวิตและทรัพย์สินนะครับของทั้งทางเจ้าหน้าที่ที่ทำงานอยู่นะครับแล้วก็ทั้ง ผู้ที่มาใช้บริการของเรานะครับและสอง เป็นการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับทั้ง ด้านในเขตโรงพยาบาลนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็ทางหน้าโรงพยาบาลที่เป็นถนนใหญ่นะครับเพราะว่าทางหน่วยรักษาความปลอดภัยเรานี้มีเจ้าหน้าที่อาสาจราจรที่ผ่านการอบรมของ จราจรกลางเชียงใหม่นะครับ
อืม
มีอัตราประมาณ14นายนะครับที่ช่วยเหลือผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันอำนวยความสะดวกทั้งด้านข้างนอกนะครับแล้วก็ข้างในนะครับโดยที่เราจะดูสภาพการจราจรผ่านมอนิเตอร์เนี่ยนะครับ
อืม
เราจะมีมอนิเตอร์เส้นทางการจราจรนะครับถนนภายในเขตโรงพยาบาลนะครับถ้าตรงไหนเกิดมีเหตุ รถติดอะไรพวกนี้นะครับเราก็จะแจ้งผ่านทางวิทยุสื่อสารนะครับให้เจ้าหน้าที่เราไปช่วยนะครับ และ3สิ่งที่เราภูมิใจนะครับแล้วก็บทบาทหน้าที่ของเราคือเป็นชุดอัคคีภัยนะครับของคณะนะครับ
อืม
อันนี้ทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเราก็ได้ผ่านการอบรม
อืม
ชุดอุบัติภัยเบื้องต้นนะครับ คือ30 ปีที่ผ่านมานะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยนะครับชุดดับเพลิงของเราเนี่ยก็จะเก่ามากนะครับเนาะคือแบบ เอาจริงๆคือถ้าเกิดว่าประสบเหตุจริงๆเนี่ยจากที่ว่ามันจะช่วยได้ประมาณ
ไม่ปลอดภัย
50-70% เนี่ยมัน drop เหลือประมาณ 20-30% เนาะแต่จากการที่ทางคณบดีได้ให้การสนับสนุนในการซื้อชุดซื้ออุปกรณ์ดับเพลิงอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ต่อไปอนาคตข้างหน้าเนี่ยเหมือนมีการวางแผนว่าเราจะปรับปรุงอุปกรณ์ดับเพลิงภายในคณะนะครับให้มันดียิ่งขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะใช้อย่างตลอดเวลานะครับทำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ไป
มีความ
ช่วยเหตุตรงบริเวณจุดเกิดเหตุนะครับมีความมั่นใจในการที่จะเข้าระงับเหตุเข้าดับเพลิงการจราจรเราก็มีการวางกล้องวงจรปิดนะครับมาเพิ่มเติมให้ดูการจราจรภายในคณะอย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนจากผู้บริหารให้ส่งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเราไปอบรมอาสาจราจรให้มีพัฒนาการแล้วก็มีประสบการณ์นะครับมีการทำงานที่เป็นระบบแล้วก็ทำงานอย่าง
นะ
ดีขึ้นทางหน่วยงานรักษาความปลอดภัยก็ขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับ
ขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ
ที่ให้การสนับสนุนทั้งเรื่องอุปกรณ์เรื่องการพัฒนาด้านบุคลากรที่ส่งเจ้าหน้าที่เราไปอบรม กับหลักสูตรข้างนอกเพื่อที่จะมาพัฒนาแล้วก็ให้การดูแล ภายในคณะครับให้ ทำงานได้อย่างราบรื่นแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับทั้งเจ้าหน้าที่และผู้มาใช้บริการได้อย่างเต็มความสามารถครับผม
คุณอิทธิพลครับกับทางหน่วยรักษาความปลอดภัยถ้าดูจากความรู้สึกจริงๆนะว่าเราก็อยากอยู่ในองค์กรที่มีความปลอดภัยเนาะมีบุคลากรที่รู้สึกอบอุ่นเวลามานะฮะวันนี้มีโอกาสจริงๆนะฮะก็เราได้มาดูระบบต่างๆนะฮะที่หน่วยรักษาความปลอดภัยได้ทำนะฮะตั้งแต่อยู่ในตึกนะครับและข้างนอกแล้วก็ผมคิดว่าอัคคีภัยซึ่งเป็นส่วนสำคัญเนาะผมต้องขอขอบคุณแล้วก็ต้องบอกเลยบอกว่าเป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคณะแพทยศาสตร์จริงๆบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะฮะว่าห้องนี้ทำอะไรไปบ้างเอ๊ะทำไมมีเหตุการณ์ปุ๊บทำไมไปเร็วจัง <laughs> นะฮะบางคนไม่รู้นะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้เรามาเอ็กซเรย์ให้ชัดเลยนะในหน่วยของรักษาความปลอดภัย
XraySuandok หน่วยรักษาความปลอดภัยงานอาคารสถานที่ครับ